สิเบียกะอ่า See you more here, see you. Wow. More, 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 more. Angry Bird. หางหางหาง
ทางไปไหนวะมันเห็นได้ในนี่นี่วะ
ขีดลงตรงตรง เนี่ย โอ้ 태국 사람 잘 했어요.
นกเขา นกสองตัวถูกถูกถูกลูกศรยิงตายซ้ำ
โอ้แก้ว สี่โมง ห้าโมง สามสิบห้านะครับพักกินข้าว อันนี้หัวหน้ากะหรี่นะครับ ก่อสร้างทำสะพาน วันนี้ยัดสลิงครับพี่น้องครับ อันนี้เป็น สายเคเบิล สายเคเบิล พูนเราไปยัดใส่ท่อขาวๆนะครับ ตึงสะพาน เอาไว้ตึงสะพานครับยึดสะพานไม่ให้สะพานหักสะพานสุดนะครับ อันนี้คือเคเบิลนะครับ ใส่เครื่องดึง ตึง เซตติ้ง ส่วนอันนี้บ่าวบ้านโนนเฮ็ดมื้อนี้คือ ยัดสลิงครับพี่น้องครับนี่ ยัดสลิงเขาหูนี่นะ สิบเก้าเส้นพี่โซเมล พ่อมาคุยอยู่ ในเวลาพักนะครับช่วงนี้อันนี้ อันนี้เป็นเครื่องยัดสลิงครับ อันนั้นเป็นเคเบิล มื้อนี้บ่าวบ้านโนนยัด สองหูครับ หูละสิบเก้าเส้น อันนี้เป็นหัวหน้าเกาหลีอันนี้ก็เป็นพม่ากับคนไทย นะครับกำลังสิพักไปกินข้าวกันนะครับ ขักแท้ทำไมแท้มาเนี่ยแมวไปใส่มาใส่เลย
กินหมูนี่กินหมูกินหมู
<laughs> กินหมู คักขนาด
กินหมูมาหลายมือแล้ว
ตัดเคเบิลนะครับตัดสายเคเบิลไว้แต่ยัดเนาะ อันนี้เป็น ยัดทอนี่ทอละสี่สิบห้าเซนนะครับ เคเบิลสลิงคือกันล่ะครับ ยึดสะพานอันนี้ทอละสี่สิบห้าเซน กันเขาเทปูนเลื่อนสะพานมาแล้วก็ ต่อทอนะครับดึงสะพานยึดสะพานไว้ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ครับทั้งล่างก็กำลัง มั่งครับมั่งไม่มั่งแบบออก เตรียมทะเลื่อนครับอันนี้เทปูนแล้ว เลื่อนออกไปอีกประมาณสามเมตรครับ นี่แหละจนไปฮอดพูนฮอดหันน่ะ แล้วก็สิมีฐานรับอีก เทื่อหนึ่ง อันนี้คืองานก่อสร้างทำสะพานนะครับ ออกหม่องบ่าวบ้านโนนอยู่เด้อพี่น้อง สำหรับผู้ใดกำลังสิมาครับกำลังบินมาทำงานก็เข้ามาเมืองได้เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวมีโอกาสบ่าวนนท์ก็สิถ่ายลงให้เบิ่งครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นงานเฮ็ดอิหยังแหน่เฮ็ดอุโมงค์เนาะเฮ็ดอุโมงค์ก่อสร้างก็เฮ็ดถนน สนามบิน อพาร์ตเนาะครับอพาร์ตเมนต์อพาร์ตมีหลายอย่างสำหรับงานก่อสร้างเกาหลีใต้เนาะครับค่าแรงก็สิต่างกันแล้วแต่บริษัทที่เพิ่นจ้างเด้อพี่น้อง อันนี้เป็น <laughs> นั่นโลครับไว้ถ้าผิงยามมื้อเช้า มันหนาวมันเย็นเนาะบ่าวนนท์ยัดมื้อนี้ อันนี้เครื่องยัดอันนั้นปั๊มผู้ใช้เป็นสายน้ำมันครับ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ดันเข้ามาแล้วก็ดันสลิงนำท่อมา เข้าในรูครับนี่เดี๋ยวไปกินข้าวนะครับวันนี้โอ้นทางพุ่นบรรยากาศกำลังสิลงไปกินข้าวครับใช้เวลาอีกสองปีสามปีครับพี่น้องครับ นี่คือการทำงานเกาหลีใต้นะครับ มีหลายแผนกครับพี่น้องครับ เดี๋ยว มีช่างไม้ช่างเหล็ก มัดเหล็กนะครับเดี๋ยวแต่ผู้ใดสิได้ไปอยู่ไสเด้อพี่น้องครับ มานี่มีหนักมีเบาครับงานเกาหลีใต้ครับ ครับผมฝากไว้ส่ำนี้ครับ มาเมืองสะพานนำกันครับผมสะพานใหญ่แปดเลนครับพี่น้องสะพานใหญ่แปดเลนนะครับสำหรับบ่าวมานนท์เฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องครับนิติพงษ์นิติพงษ์
นี่ปล่อยลูกพี่เฮ็ดงาน สุดยอดครับ
<laughs> แต่ก็ปล่อยลูกพี่เฮ็ดงานเจ้าของมันหลบใกล้เลิกงานแล้ว
ปล่อยเฮ็ดงาน
นี่ลูกพี่ของเรา หัวหน้าใกล้เลิกงานแล้วครับเหลือประมาณยี่สิบนาที วันนี้เป็นวันเสาร์เก็บของ บรรยากาศบนสะพานครับก่อสร้างเกาหลีใต้ครับพี่น้องโอ้อันนี้ผู้ใดมาเขียนหยังไว้เนาะนี่อันนี้ชิโชเอลิสไอ้พม่ามาเขียนไว้ครับเออพี่บ่าวบนโน้นครับลูกพี่
มันเขียนในอันไหม
ลูกพี่หัวหน้า
เขียนอยู่ในอัน YouTube
นี่ละเฮ็ดงานกับเราขับเคียนอยู่เหียนเข้าไปลูกพี่ อันนี้ก็วาดรูปศิลปะโอ้คักครับ กลับบ้านแล้วครับ อันนี้เคเบิลดึงสะพานครับ ดึงให้ตึง กันสะพานสุดสะพานหักนะครับ ในท่อสิเป็นสลิง สี่สิบห้าเส้นนะครับ แต่ละท่อ บรรยากาศบนสะพาน นี่เด้อครับ ของเฮ็ดงานกันเลย ไปสิมากะ เฮ็ดงานเกาหลีใต้กะ โอ้ ขอให้ พ้อหม้องดีๆเด้อพี่น้องครับ พ้อหม้องดีๆ พ้อใช้งานดีๆ พ้อเงินดีๆ พ้อหัวหน้าดีๆ เพื่อนร่วมงานดีๆนะครับ ทุกคน ผู้ใดสิมา บ่าวมานนท์มาอยู่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เงินก็ พอได้ครับ การงานก็ดี โอเคครับ มีหนักมีเบาแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ถือว่าโอเคนะครับ มีหลากหลายชาติครับ เกาหลีใต้ มีเกาหลี มีพม่า เวียดนาม กัมพูชา รวมกันนะครับ ประมาณเจ็ดสิบคน อยู่ไซต์งานนี้นะครับ มีหลายไซต์งานครับพี่น้องครับ บริษัท ฮันกุกโคเรียง บริษัททำสะพานนะครับ มื้อนี้บ่าวมานนท์ก็ยัดสลิงแล้วเหรอครับ มื้ออื่นก็วันหยุด วันจันทร์ก็สิมา ตึงสลิงครับ ใส่เครื่องตึงสลิง เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับ มีหยังดีๆบ่าวมานนท์สิ มาถ่ายให้เบิ่งครับ หน้างานเป็นจั่งใดเนาะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ สร้างไม้สร้างเหล็กแล้วก็ สร้าง ทั่วไปครับ งานเกาหลีใต้ บ่ประจำเนาะครับ แล้วแต่หัวหน้าสิสั่งว่ามื้อนี้ไปไสมาไส เฮ็ดหยังอ้ายเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
เก็บของตัว
เก็บของกลับบ้านบ่
กับเงินกับจานตัว
เออ เป็นเป็นจั่งใดงานเป็นจั่งใดมื้อนี้
มานั่ง โอ้ยกินหมูพี่น้องกินหมูมัน
<laughs> สำบาย
สบายหลายกินหมู
สำบายมีหนักมีเบาเนาะอ้ายเนาะ
อืม
หมู่ทางหนึ่งก็โอ้ยไปพ้องานบ่ดีพ้อ บริษัทบ่ดีก็ สิย้ายอยู่ว่าซั้น โทรหาเมื่อคืนนี่โทรหาบ่าวอนนท์ เว้ากันเด้อ ลอง ขอย้ายเมืองซั้นดอก ค่าแรงถูกว่าซั้นงานก็ งานก็สู้อยู่แต่ว่าค่าแรงมันถูกโพดเนาะ มาเกาหลีลางเที่ยก็อยากให้ได้เงินกลับบ้านหลายหลายเนาะแม่นบ่อ้าย
อืม
ดีบ่มาอยู่นี่เอ้า
หมดดีคือหยังนี่เงินก็ได้
เออ เว้าสู่พี่น้อง
สมมาสมควร
ผู้สิมา ให้เพิ่นฟังแหน่ เงินก็ใช้ได้เนาะ
มันจะได้
การงานก็มีหนักมีเบาแม่นบ่อ้าย
เบา
แม่นเนี่ย
สมังนี่สำบายหลายโพด
<laughs> แนวอยู่แนวกินเป็นจั่งใดแนวอยู่แนวกิน
นี่กินบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย
ที่พักก็ฟรี
โรงอาหารก็มีให้
เออกินก็ฟรี แม่นบ่อ้าย
แม่น
โอ้ยดีเนาะค่าแรงเป็นจั่งใดค่าแรง
ไปเล่นก็ ถือว่าโอเคอยู่
อืมเดือนหนึ่งเนี่ยตกประมาณเท่าใดเอ้า
อืมคันประหยัดแน่ก็ได้โจ้อยู่ดอกเจ็ดแปดหมื่น
โบ้
อืม
ยคักแต่ว่า
เดียวโลด
คันคิดเป็นเงินวอนเท่าใดเอ้าจักล้าน
โอ้ยเท่าไหร่ล่ะ สามล้านก็ได้ละแปดหมื่น
อ่าสามล้านเนาะ
คันเหรียญเงินมันดีเด้
เออ
<laughs> อยู่กับเหรียญเงินเด้
เออช่วงนี้ได้เหรียญเงินเป็นไหน
<laughs> ตอนนี้เหรียญเงินแย่
<laughs>
<laughs> ไม่น่าชงเลย
ไม่น่าส่งเลย เก็บไว้ติเก็บไว้ได้บ่ล่ะ
เก็บไว้เก็บไว้
เออ
เก็บไว้นาเรียดเงินมันลง
เออช่วงนี้เหรียญเงิน เกาหลี แข็ง ล้านหนึ่งแลกได้เท่าไหร่ ล้านวอนได้สองสองหมื่นเจ็ด ตะกี้สองหมื่นแปดสองหมื่นเก้าเนาะเดี๋ยวนี้เหรียญเงินบ่ดี แต่ว่าค่าแรงก็ยังคือเก่าครับมันขึ้นอยู่กับเหรียญเงิน ผู้ใดสิมาก็
เดือนนี้ก็อดได้จักหน่อยจักสองเดือน
อ่า
หยุดปีใหม่กับหยุดจีนหยุดได้มือ
<laughs> หยุดหลายมื้อเงิน
เงินก็บ่ได้หลาย
บ่ได้หลายเนาะอ้าย บ่ได้หลายนี่ได้เท่าใด
สองล้านกว่าบาทนึง
เฮ้อสองล้านกว่าบาทเนาะ สองล้านกว่าบาทก็ตีเป็นเงินไทยก็พู้นละหกหมื่นพู้น
ติดหนี้สามแสน
<laughs> ติดหนี้สามแสน เงินวอนนะครับอยู่นี่เป็นใส่เป็นเงินวอนเนาะ มาเกาหลีก็ใส่เป็นเงินวอน อ่าเงินวอนก็ มันค่า มีแต่หลักพันขึ้นพู้นล่ะใส่ไปหลักพันหลักหมื่นหลักแสน เว้ากันเป็นเงินแสนเงินล้านเนาะครับเพราะว่าเงินเกาหลีตัวเลขหลายบ่คือเงินบาทไทยเรา ใส่เงินวอนมาเกาหลีเด้อพี่น้อง
คุณภาคกันน้อยยี่สิบแปดมื้อบ่
อืมยี่สิบแปดมื้อวันหยุดตรุษจีนหยุดเจ็ดมื้อ
ปี
เขาก็ได้มาเฮ็ดงานได้
ว่าได้เงิน
เก้ามื้อ
คนเรามีหน้าคนละจะได้เงิน
อ่ามีนาก็ หลายมื้อก็เฮ็ดงานหลายมื้อก็ได้เงินหลาย
หลายมือ หน้าแรงก็ได้โอแน่หน้าแรงได้โอแน่ก็โอเคดอกเดือนละสามล้านกว่า
อืม เออ
สองบาทนี่ดอกเดือนละสามล้าน
เออ
ไปเอาให้ได้เงินแปดหมื่นเงินแสน
ประหยัดเอา ขึ้น อยู่นำคนน้อยเนาะ อืมผู้ใดสิมาก็ ให้พ้อหม้องดีๆอะอวยพรให้เพิ่นแหน่ผู้ใดสิมาผู้มาก่อน
มาครับมา มานำมาผมถือมองกันว่าผมถือมองกันอยู่จักภาษาอยู่จักเดือนจักปีเกินจังไงไหม
เออ เออจั่งย้ายใหม่
จังหามองง่าย
ให้ได้บัตรให้ได้กามาบัตรประชาชนก่อน จั่งไป ขอลาออกแล้วบัดนี้ก็โทรไป ศูนย์ให้ศูนย์ช่วยเหลือเนาะครับสำหรับผู้ใดที่งานบ่ดีเงินบ่ดีเนาะก็อดสาอยู่ไปก่อน คือหมู่เมื่อคืนนี่ล่ะโทรมาก็ว่าสิย้ายงานเงินบ่ดีว่าซั่นผู้ใดสิมาก็ให้พ้อหม้องดีๆเนาะอ้ายเนาะ
อืม
อืมให้พ้อหม้องดีๆเงินดีๆเจ้านายดีๆคือจั่งบ่าวมานนท์เว้าสู่ฟังนั่นล่ะขอให้โชคดีทุกคนครับ สวดมนต์เอาบ่าวมานนท์มานี่ก็สวดมนต์คือกันล่ะสวดยามมื้อแลงขอให้พ้อหม้องดีๆคันมาอยู่แล้วเราก็สำบายใจเนาะนี่แหละครับ
สิละสำบายใจสิละ
อืม
หาเรื่องงานซื้อหมดเวียกแล้ว
<laughs>
ขี้ข้านเฮ็ด
เราอยู่โดนไปเราก็รู้จักไปนำครับพี่น้องครับ แต่ว่ามาแล้วก็ผู้ใดสอบมาแล้วก็เรื่องภาษาก็ทบทวนกันมานำครับผม เพราะว่าได้ใช้ภาษาเกาหลีอยู่นี่เว้ากับเพื่อนพม่าเพื่อนต่างชาติก็ใช้ภาษาเกาหลีเบิด
ก็เลิกงานแล้วครับ
เลิกงานแล้วครับ โอ้ย พี่ซามูเอล
เดี๋ยวเลิกงานแล้วกินแล้วครับ
กินเหล้า <laughs>
งานกินเหล้า
นี่นะครับ วันนี้ก็มาเว้าหลายๆอย่างสู่กันฟังเนาะครับ จากประสบการณ์ก่อสร้างอ่าก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ละมื้อนี้เดี๋ยวกลับบ้านกลับกลับห้องกันครับ กินข้าวอาบน้ำพักผ่อนวันจันทร์สู้งานต่อ
วันที่หยุดวันที่หยุดงานนะครับวันที่หยุดงาน
ได้เนาะ หยุดงานไปไสบ่
รู้สึกว่าไปเราจะไปกินลาบมั้ง
<laughs> ว่าไปโคโรนาบ่ให้เข้าห้องเด้อ
โอ้ยสียาซ้ำเข็มแล้วเข็มที่สี่สิไปอีกอยู่นี่
<laughs> ฉีดสามเข็มกันเลยสามเด้อไปบ่ให้เข้าห้องเด้อบ่ได้ออกข้างนอกอะช่วงนี้โคโรนาหลายครับ เกาหลีก็สิคือกันกับบ้านเฮาล่ะเนาะนี่ครับบรรยากาศฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับพ้อกันเทื่อหน้าเดี๋ยวมีหยังสิมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้ได้พรีเซนเตอร์จากจากไสอ้ายจังหวัดใดพี่ซิริโย
คนหนองหานครับ
คนหนองหานอุดรเนาะ
อุดรนะเว้ยหนองหานไหนมันอยู่อุดรนี่ไหมคนหนองหานไหม
เออ
มันคนอุดรคนหนองหาน
เออ คนหนองหานเตี๋ยอะโอเค
อืมคนหนองหาน
โอเค โอเค
อืมไม่คนอุดรดิเดี๋ยวนี้
<laughs> เออ
ไปว่านี่คนคนคนหนองหาน
เออ <laughs> เอานี่นะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวกลับที่พักกันครับพี่น้องครับฝากไว้ส่ำนี้ครับ มีหยังสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมานนท์มีโอกาสก็สิมีหลังจากว่างการทำงานก็สิไปตอบคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ